Snob Adventure The Lesson ตอน ปลดสายชนวนระเบิด ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่โนสึได้ถอดรหัสการลบได้แล้ว เขาก็กำลังจะเปิด ที่ท้องของหมี เพื่อจะปลดชนวนระเบิดออกมา ลองไปติดตามกันนะครับว่า โนสึจะทำอย่างไร แคว เอาละถอดรหัสได้แล้ว จะเป็นยังไงนะ โอ้ นี่คือระเบิดหรือนี่ มีสายไฟอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเส้นที่เชื่อมต่อกับมันนี่นะ อืม ถ้าเราจะปลดชนวนระเบิดออกเนี่ย ต้องถอดสายไฟเส้นไหนนะ นี่ไอซัง ช่วยบอกหน่อยจะปลดระเบิดยังไง ข้ารู้นะว่าเจ้าไม่ได้สลบ ตื่นได้แล้ว แฮ่โทษที ฉันกลัวมากอะเลยต้องแกล้งสลบนะ ฉันก็จำไม่ค่อยได้นะ ที่จำได้ก็คือ ต้องปลดสองเส้น สองเส้นนั้นไม่ใช่สีเหลืองกับสีดำ สองเส้นนั้น จะอยู่ตรงข้ามกันน่ะ ฉันจำได้แค่นี้แหละ แย่แล้วโนซึ ฮะ ฮ่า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  หยุดนะเจ้านินจา เจ้าเสร็จแน่ๆพวกเรามาแล้วตามกันมาเยอะด้วย โอ้ยสลบดีกว่า อืมต้องรีบปลดสายไฟสองเส้นนั่นแล้ว แล้วค่อยมาจัดการเจ้าพวกนั้น อืมต้องคิดให้ออกสิ อืมปลดเส้นไหนกันแน่นะ จากที่ไอสั่งได้ให้ข้อมูล เกี่ยวกับการปลดสายชนวนระเบิด น้องๆลองคิดดูสิครับว่า ต้องปลดสองเส้นไหนกันแน่ ลองคิดดูนะครับ การจะแก้ปัญหา ต้องมีข้อมูล และใช้เหตุผลนะครับ